สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงบ่ายค่ะของมื้อวันที่สามสิบเอ็ดนะคะเดือนสิงหาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากอาปู่เสือสายเขมรนะคะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางของปู่งวดที่ผ่านมาเนี่ยเป็นงวดแรกนะคะที่ <laughs> แนวทางของปู่แล้วบ่เข้านะคะพี่น้องคะเป็นงวดแรกเลยนะคะพี่น้องคะปกติแนวทางของปู่แล้วสิเข้ามาทุกงวดพี่น้องเอากติดตามคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าแนวทางกะมีเขามีหลุดนะคะพี่น้องคะแนวทางมื้อนี้นะคะข้ามโขงของปู่เสือสายเขมรค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะค่ะ
อ่าถูกรวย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 
ค่ะ ค่ะ
หมดแล้วมาบริจับหกเจ็ดกับแปดเก้าหายมันออกแล้วหรือบุกรับหัวมัน
อืมค่ะบัว
เอาเหล็กลาวเหล็ก
ค่ะ
เหล็กหลุดมันแล้วเหล็กหลุดเหล็กเหล็กหลุดมีเก้ามีศูนย์มีเก้ามีสี่
มีศูนย์มีเก้ามีสี่ค่ะ
ยิงเก้ากับสี่เลยเก้ากับก็ได้แล้วสมัคร
ค่ะ จ้ะ
จับคู่สามตัว
ค่ะ
หกเจ็ดสาม
หกเจ็ดสามค่ะ
เก้าสาม
หกเก้าสามป่ะคะบัว
จ้า
หกเก้าสามค่ะ
แปดสาม
อันไหนนะคะปู่คะ
หกแปดสาม
หกแปดสามค่ะ
ทำหางนั่นแหละ
ค่ะ
จับคู่สองตัวบนล่างสิบสองคู่
ค่ะ
สองศูนย์สี่ศูนย์
สองศูนย์สี่ศูนย์ค่ะ
สี่สองเก้าสอง
สี่สองเก้าสองค่ะ
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าค่ะ
หกสองหกสาม
หกสองหกสามค่ะ
เจ็ดสามแปดสามเก้าสาม
เจ็ดสามแปดสามเก้าสามค่ะ
นั่นแหละเล่นหกคู่เด้อ
ค่ะ
เล่นหลักเล่นสี่สองกับสี่ศูนย์
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์หก
ค่ะ
เจ็ด
ค่ะ
ก็เก้าสามหกสามเล่นหกคู่
เก้าสามหกสามค่ะ
มาเล่นหกคู่ผู้ใดมักตัวใดก็เอา
ค่ะปัว
เลขสูตรนี่ไปเล่นเลขไทยก็ได้เลยหลักศูนย์น่ะ
อ๋อหลักศูนย์เนี่ยติคะ
หลักศูนย์นั้นไม่มีจักศูนย์นั่นเล่นเลขไทยได้สบายเลย
อ๋อค่ะผู้ใดค่ะผู้คะ หลักศูนย์ไปเลขไทยได้เนาะค่ะปู่เนาะ
ผู้ใดซื้อ ซื้อไทยบ่ออกก็มาซื้อลาวได้ชุดนี้
ค่ะ
ชุดนี้มันไปได้ทั้งไทยทั้งลาวแต่เลขให้ชุดก้อนนั้นมันเลขไทยเฉพาะเลยชุดตัดเชือกให้นะ
จ้ะปู่
นะฉะนั้นแหละเบิ่งกับพิจารณาเบิ่งกับของ
ค่ะ
สี่กดไลค์กดแชร์ให้เบิ่ง เด็กไทยบ่เคยหลุดหลุดจักเทื่อเด้อ
จ้าปู่
เด็ก เมื่อนั้นก็จับคู่ให้บ่ถือจับคู่ผิดแต้ม
ค่ะ
สิบห้างวดผิดสองงวดก็บุญแล้วล่ะ
แม่นอยู่ดอกค่ะปู่
สิบกำสิบห้างวดก็มาผิดสองงวด
ค่ะ
มันบ่ผิดดอกเลขแล้วจับคู่มันตัดทิ่ม
อืม ค่ะปู่
จับคู่คู่กับเขาบ่มักก็ตัดออก
ค่ะ
คู่มันบ่ถือแต้มตัดออกมันผัดมาออกเนาะ
<laughs> ค่ะปู่
จับใช้แต้มแต้มมันหลุดก็มันสิบ่เข้าอะแต่พอจับแต้มผิดแล้วแต้มมันสิหลุดมันสิบ่เข้าเลย
อืม
แต่จับถึกแต้ม มันสิบ่หลุดอ่า
ค่ะ
ด้วย
จ้า ขอบคุณ
เฮงรวยทั้งสองเริ่มมาอื่นเนี่ย
ค่ะปู่
แต่ทั้งสองลำอื่นเนี่ย
จ้าปู่
ไอ้เด้ออื่นเนี่ย
ค่ะ
เฮงรวย
ค่ะ
ๆอ่า
ขอบคุณปู่หลายๆด้วยค่ะกราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ
ตอนบ่ายก็รวยไทยตอนของสมุรวยลาวพอดีแหละ
ค่ะ สาธุค่ะ
เป็นแนวทางให้พิจารณาของพอซื้อก็พอซื้อบ่พอซื้อก็บ่ต้องซื้อ
ค่ะ
ของสนีมัน เป็นของ เป็นแนวทางซื่อ
จ้า
มันมักก็ซื้อบ่บ่มักเขาก็ผ่านไปเบิ่งพอแต่นี่ไป
ค่ะ
แกซีเรียสแกยังไป
ค่ะ
อ่าสาธุสาธุ
สาธุค่ะปู่ขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่เสือสายเขมรค่ะ แนวทางต่ำลาวค่ะ พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะ ปู่เล่าวิ่งรูดนะคะ วิ่งรูด เก้าศูนย์สี่ นะคะ พี่น้องคะวิ่งรูด เก้าศูนย์สี่ ปู่เล่ากะอ่าวงกลมอยู่ที่เก้ากับสี่ค่ะ แล้วจับคู่นะคะมี หก เจ็ด สาม หก เก้า สาม หก แปด สาม สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ สอง เก้า สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า หก สอง หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สามนะคะมื้อนี้ปู่เราเน้นไปที่ สี่ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หก สาม แล้วก็แปด สามด้วยค่ะพี่น้องเด้อ อย่าลืมค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางของปู่เสือสายเขมรนะคะพี่น้องคะ เอาแนวทางของปู่ค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะแนวทางของปู่งวดที่ผ่านมานะคะอ่าบ่เข้านะคะ อันนี้เป็นเทื่อแรกเนาะที่แนวทางของปู่เราบ่เข้านะคะ พี่น้องคะปกติแล้วแนวทางของปู่เราสิเข้าทุกเทื่อนะคะ ทั้งตัววิ่งรูดทั้งตัวจับคู่น่ะพี่น้องแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่กะบ่เข้าเด้อค่ะ พี่น้องเด้อติดตามคือเก่าสะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของปู่เสือสายเขมรเนาะค่ะ พี่น้องเนาะอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางช่วงบ่ายนี้ค่ะแนวทางจากปู่เสือสายเขมรนะคะแนวทางข้ามโขงเด้อค่ะพี่น้องเด้ออย่าลืมค่ะพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้อง สุดนี้นะคะปูว่ามีสิทธิ์ไปรัฐบาลไทยก็ได้นะคะพ่อพี่น้องคะฝนก็ตกอยู่เมิดมือที่ค่ะพี่น้อง เอานำไปพิจารณาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องคะ อ่านำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางของปู่เสือสายเขมรค่ะพี่น้องมื้อกับประกาศผลแล้วนะคะสำหรับแนวทางอ่ารัฐบาลไทยเด้อค่ะพี่น้องเด้อให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆปังๆไปนำกันสุขุสุขคนนะคะพี่น้องคะพ่อแม่พี่น้องมีคำถามมาใดเนาะอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะพี่น้องคะแอดกะ ได้อ่านอยู่ช่วงนี้รู้สึกสิตอบคอมเมนต์ ซ่าจักหน่อยพี่น้องก็ขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องอย่าเพิ่งเครียดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอ่า อันมันมันกะ ฝ้าวหาแนวทางให้พ่อพี่น้องสินะพี่น้องถ้ามาตอบคอมเมนต์เนาะเฮาก็สิบ่ได้หาแนวทางพี่น้องเฮาก็สิบ่มีแนวทางแอดก็เลยช่วงนี้เน้นหาหาหาคลิปมาฝากพ่อพี่น้องหลายๆอยากให้พ่อพี่น้องเฮามีโชคเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อืมฝนบ้านเมืองรวยก็จังซี่ล่ะเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกแต่ว่า เข้ามื้อที่เข้ามื้อที่สามแล้วสำหรับฝนตกนะคะได้อ่าเบิ่งในพยากรณ์ก็บอกว่าสิ ถึงวันที่หนึ่งกันยายนนะคะถึงมื้ออื่นนะคะพ่อพี่น้องคะโอ้ยเปียกจืดไปหมดนะพี่น้องเสื้อผ้าก็บ่ได้ซักนะคะพี่น้องคะอืมมันซักบ่ได้เนาะพี่น้องอันหยุดแล้วก็อีกประมาณสิบนาทีหรือยี่สิบนาทีก็มาใหม่สิแหมพี่น้องฝนตกดีดีพี่น้องคะเอาก็มีประมาณนี้เนาะค่ะสำหรับแนวทางตำอ่าข้ามโขงนะคะแนวทางของปู่เสือสายเขมรเด้อค่ะพี่น้องเด้ออย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้องค่ะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่เสือสายเขมรค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ พ่อพี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกเนาะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้ค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะแอร์ก็สิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ